สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อสภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำต้มจับฉ่ายเนาะค่ะผักหลายๆค่ะผักหนึ่งก็จะมีคะน้ากวางตุ้งกัดขาวนะคะ พี่น้องแล้วก็ หัวไชเท้า หัวไชเท้าจะให้เบิ่งโอ้ยเสียงเครื่องบินค่ะ พี่น้องหัวไชเท้าแล้วค่ะ แล้วก็ เห็ดแล้วก็ไก่ค่ะ เห็ดหอมแห้งเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ไก่เห็ดหอมแห้งนี่เจ้าแช่น้ำไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาต้มไว้อีกสามสิบนาทีเนาะค่ะพี่น้องค่อยจะมาเห็ด จับฉ่ายค่ะ มาค่ะก่อนอื่นเข้ามาลงมือร่วนสิ่งต่างๆก่อนเลยค่ะ พี่น้องเอ้ยทั้งเสียงเครื่องบินนะคะทั้งเสียงเรือนะคะ พี่น้องขอโทษขออภัยในความแบบว่า กระทึกคึกโครมนะคะ เรือนี่ก็คือว่าเพิ่นจะมีงานโยนบัวนะคะ พี่น้องวัดหลวงพ่อโตนะคะ เป็นงานประจำปีนะคะ พี่น้องงานที่ยิ่งใหญ่อีหลีค่ะ ส่วนเรื่องบันนี้ขาเขาค่ะ พี่น้องก็เลยสิดังแห้งเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นค่ะเราก็จะผัดเห็ดหอมกับไก่ให้พอเหลืองก่อนค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนด้วยค่ะพี่น้องใส่กระเทียมลงไปผัด ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไก่กับเห็ดหอมลงไปพร้อมกันเลย ค่ะร่วนไก่ให้สุกพอสักหนึ่งนะคะพี่น้องบ่ได้บ่แม่นว่าให้สุกเลยค่ะร่วนพอสะดุ้งไฟค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นก็ตักขึ้นไว้ค่ะ ว้าวกระเด็นออกเบิดแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาผักที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยมาผัดค่ะ สมัยก่อนด้วยค่ะพี่น้องจะเฮ็ดต้มจับฉ่ายนี่จะเอาผักไปหนึ่งก่อนนะคะหนึ่งแล้วเอามาตากแดดไว้ประมาณแดดหนึ่งค่ะแล้วค่อยมาเฮ็ดจับฉ่ายค่ะพี่น้อง ปรากฏว่าแซ่บแล้วเฮาสุอุ่นจักกี่ครั้งกี่ครั้งผักเฮาก็สุคงที่คือเก่านะคะจะบ่เปื่อยเละนะคะ แต่ว่ายังบ่มีเวลาค่ะพี่น้องก็จะผัดเลยละค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยมือก็เป็นแผลได้พี่น้อง ใส่ให้เบิดผักเห็นผักหลายๆสิค่ะพี่น้องยุบมากเนี่ยได้ประมาณสองถ้วยเลยพี่น้องบ่แม่นว่าหลายๆสิสิกินเบิดบ่พี่น้องสว่านะคะแต่ว่าถ้าผักยุบมากหลังจากเคี่ยวเราจะได้ประมาณสองชาม นะคะพี่น้องจะบ่ได้หลายคือเห็นตอนนี้เลยค่ะ จับฉ่ายนะคะพี่น้องก็จะขึ้นชื่อว่าจับฉ่ายก็คือว่าใส่ผักหลายๆอย่างรวมกันไปค่ะมีอย่างเหลือๆสมัยก่อนนะคะพี่น้องมีอย่างเหลือๆในบ้านก็เอามาผัดมารวมกันเป็นเห็นเป็นจับฉ่ายแบบนี้นะคะพี่น้องเพิ่นถึงเอิ้นว่าจับฉ่ายผักหลายๆอย่าง แต่ของเย้าขาดอย่างเดียวคือใบขึ้นช่ายยาบ่มีนะคะก็เลยจะบ่ใส่ก็จะมีผักกาด ขาวกวางตุ้งแล้วก็คะน้า ก็จะมีกะหล่ำปีแล้วก็หัวไชเท้านะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ผัดไปเรื่อยๆให้ผักยุบลงค่ะ ยุบค่ะพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าสิหล่นกระทะบ่ต้องห่วงว่าสิพอบ่กระทะนี่แล้วมันยุบลงค่ะต้มไปเรื่อยๆยุบแท้ๆค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเราอยากให้ยุบเร็วนะคะพี่น้องแนะนำว่าให้เอาฝาหม้อมาปิดผักนะคะปิดลังซึ่งค่ะฝาลังซึ่งก็ได้มาปิดกระทะใหญ่ๆสิค่ะพี่น้องผักเข้ากับสิยุบลงยุบลงค่ะค่อยใส่ไก่ใส่อย่างอื่นลงไปค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาต ต้มไปเรื่อยๆนะคะผัดไปเรื่อยๆให้ผักยุบเดี๋ยวจะพามาใส่อย่างอื่นที่จริงนี่ก็อยากให้เบิ้งจนกว่ามันสิยุบละค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะหาว่าเย่าตัวมันสิบ่ยุบนะคะแต่ว่า มันจะโดนเกินไปเป็นคลิปยาวเกินไปค่ะสบ่ได้รายละเอียดหลักๆว่าวิธีปรุงวิธีเฮ็ดเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็สิให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคนไปคนมาให้บ่ค่ะยุบลงอีหลีเด้อค่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ยกปิ่นข้างล่างขึ้นมาแล้วค่ะเอาผักเขียวขึ้นมานี่ค่ะบ่ต้องห่วงว่าสิบ่ยุบนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องสิว่าขึ้นมาของหน่อยแค่นี้คือใหญ่สุดแล้วเด้อค่ะกระทะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะใส่หัวไชเท้าลงไป นะคะ ตามด้วยเห็ดหอมกับไก่ ที่ทอดพัดไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวก็ยุบลงอีกเรื่อยๆค่ะ พี่น้องว่าโอ้ยคือสิโพดโพแท้สิกินกันจักคนนะคะพี่น้องเดี๋ยวมันยุบก็สิเหลือประมาณสองถ้วยค่ะพี่น้องกินได้สองมื้อค่ะอีหลีค่ะเห็นจะสียุบลงนี่ก็สิเหลือเดี๋ยวจะใส่เบิ่งตอนที่มันยุบตอนที่เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำลงไป นะคะเติมน้ำลงไปพอท่วมค่ะมื้อนี้จะสิเฮ็ดแบบคลุกคลิกนะคะพี่น้องจะบ่เฮ็ดแบบว่าน้ำจงเล่งเลยนะคะจะบ่เฮ็ดจังซั่นนะคะจะเฮ็ดเอาแบบว่าน้ำกับเนื้อนี่ให้มันเป็นคลุกคลิกคลุกคลิกค่ะ จับฉ่ายแบบจีนๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ นะคะน้ำนี้อย่าเฝ้าเติมหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะรอเบิ่งว่าตอนผักเฮายุบก่อนค่ะว่าเอ่อน้ำมากน้ำน้อยนะคะเพื่อเติมใหม่ค่ะนะคะพี่น้องตอนนี้อย่าเฝ้าเติมแล้วก็หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปทำสีนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆ เอาละค่ะซีอิ๊วดำเราค่อยเติมอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องหลังจากผักเรายุบลงก่อนหรือว่าเราจะพอแล้วก็แล้วแต่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้ผักเปื่อยได้ที่สักหน่อยนึงค่ะ ส่วนน้ำตาลใส่หลังสุดนะคะพี่น้องของย่ามันจะออกหวานๆเข้มๆด้วยค่ะ ใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อน นี่ค่ะ เอาละค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนกว่าผักเขาสิยุบพอคนใดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวยาสภามาปรุงต่ออีกต่อ ใส่เครื่องปรุงอื่นๆนะคะพี่น้องยังขาดพริกไทยกับน้ำตาลนะคะพี่น้องที่ยังบ่ใส่เนาะค่ะเดี๋ยวมารอให้ผักยุบสักคราวนึงค่ะเอาละจ้าพี่น้องหลังจากเย่าเคี่ยวมาเรื่อยๆจนผักเริ่มยุบค่ะทีนี้เดี๋ยวมาเติมน้ำตาลนะคะพี่น้องน้ำตาลเป็นน้ำตาลทราย เป็นน้ำตาลทรายเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำตาลปี๊บเยอะเบิดค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้พี่น้องมีน้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปเด้อค่ะสิแซ่บค่ะ จะใส่ประมาณสามช้อนค่ะหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่พริกไทยลงไปนิดนึง ที่จริงถ้ามีกระเทียมพริกไทยนะคะพี่น้องรากผักชีเอามาผัดกับสิหอม แต่มันบ่มีนะคะพี่น้องเย่าบ่มีก็ใส่แต่กระเทียมค่ะ แล้วพริกไทยเยอะก็ใส่เป็นพริกไทย ป่นนะคะพี่น้องพริกไทยดำป่นนะคะพริกไทยนี่บ่ต้องต้องเจาะจงว่าเป็นพริกไทยดำก็ได้เด้อค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อืมหอมพี่น้อง น้ำลายแตก เมนูเพื่อสุขภาพได้นี่ค่ะพี่น้องเพราะว่ามีแต่ผักกับไก่นะคะ หลังจากนั้นค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าผักจะเละได้ที่หรือว่าไก่เฮาจะเปื่อยนะคะช่วงที่เฮาเคี่ยวค่ะแนะนำว่าให้ช้อนนะคะช้อนไขมันออกด้วยค่ะเพราะว่ามันจะมีไขมันไก่นะคะ แล้วย่าจะช้อนให้เบิ่งค่ะนี่ค่ะค่อยๆช้อนออกไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง อันนี้เสียงเรือด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ช้อนออกไปเรื่อยๆเพราะว่าทั้งไขมันไก่แล้วก็ไขมันที่เราผัดนะคะ นี่ค่ะส่วนออกไป เอาละค่ะหลังจากนั้นค่ะ จะเคี่ยวจนกว่าเข้าจะได้ทีนะคะแล้วก็ชิมรสเบิ่งว่า เป็นรสจังใดแล้วค่ะจับฉ่ายเราเนี่ยจะมีรสหวานนิดๆแล้วก็เข้มนะคะพี่น้องจะกลมกล่อมค่ะจะบ่แบบว่าหวานโดดคือเขาเฮ็ด เอ่อแกงเผ็ดแกงขั่วอย่างนี้นะคะพี่น้องให้มันแบบกลมกล่อมนิดๆนะคะนี่ย่าเผ็ดนะคะ จะไม่ให้หวานจัดหวานแหลมนะคะพี่น้องแล้วก็จะไม่ให้เข้มจัดค่ะนะคะ เอาละค่ะส่วนซีอิ๊วดำเนี่ยย่าคิดว่าพอละค่ะพี่น้องสบเอาดำพอดีแล้วเพราะว่าประมาณนี้กำลังพอดีค่ะเพียงแต่ว่าสช้อนไขมันไปเรื่อยๆสิค่ะ นะคะเอาละค่ะย่าเคี่ยวจนเปื่อยแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจะเป็นจังไดเอ่อต้มจับฉ่ายกระทะหนึ่งสิเหลือเท่าใดค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องต้มจับฉ่ายค่ะหลังจากที่เย่าเคี่ยวไปหนึ่งชั่วโมงค่ะก็จะได้ต้มจับฉ่ายที่รสชาติกลมกล่อมแล้วก็ผักอร่อยค่ะพี่น้องผักกำลังเปื่อยพอดีนะคะบ่ทันได้บ่เปื่อยมากแล้วก็บ่แข็งเกินไปค่ะพี่น้องกำลังนุ่มๆนะคะรสชาติจะออกหวานเค็มนะคะแต่บ่มีหวานจัดแล้วก็บ่มีเค็มจัดนะคะพี่น้องกำลังกลมกล่อมแซ่บๆค่ะน้ำเอาคุกคิกค่ะพี่น้องบ่เอาจัดเกินไปนะคะนี่ค่ะเป็นการทำต้มจับฉ่ายง่ายๆนะคะพี่น้องแต่ว่าให้เฮ็ดอีหลีอีหลอจริงๆนะคะพี่น้องต้องตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีมาผัดนะคะมันจะหอมแต่เย่าบ่มีค่ะย่าเลยได้แค่กระเทียมมาสับแล้วก็มาผัดให้มันหอมก็ใส่ไก่ใส่เห็ดนะคะพี่น้องแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปค่ะก็จะได้อรรถรสอีกแบบนึงค่ะพี่น้องนะคะเป็นการเฮ็ดอาหารที่เฮาดัดเอาค่ะพี่น้องบ่จำเป็นต้องเป๊ะเวอร์หรือครบเครื่องนะคะเฮ็ดจังไดให้มันแซ่บมันถือปากเฮาค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นการทำต้มจับฉ่ายแบบง่ายๆบ้านๆนะคะพี่น้องมาค่ะเอาถ้วยเอาซ้ำมาตักไปค่ะคนละถ้วยสองถ้วยค่ะพี่น้องเต็มกระทะหนึ่งอะแยะเลยค่ะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะเมนูนี้กินกับข้าวต้มก็ได้กับข้าวสวยก็ดีนะคะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันจ้า